สวัสดีครับวันนี้ครับกับภารกิจผมครับก็คือการขุดเจ้าต้นสับปะรดสีด้านหน้านะครับเอาไปปลูกถวายกับวัดครับ ไม่ใช่ว่าของไม่ดีจะถวายวัดนะครับก็เป็นของดีครับแต่เผอิญว่าที่บ้านผมมีเด็กนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่ได้ครับ นี่ฮะ เออเดี๋ยวก่อนเพื่อนๆขนาดที่ผมกำลังขุดอยู่นะครับไอ้เจ้าต้นสับปะรดสีครับผมเจอของแปลกครับ เนี่ยครับเป็นของแปลกครับ อ่ะเดี๋ยวไงผมจับกล้องมาดูใกล้ๆดีกว่าครับ ไปดูกันครับว่าของแปลกที่ผมเจอคืออะไรครับ เนี่ยครับอยู่นู่นครับ ซึ่งบ้านผมไม่เคยมีนะครับ แล้วก็มามีได้ไงก็ไม่รู้ครับนี่ฮะ นี่ฮะเป็นหอยทากนะครับตัวขนาดใหญ่มากครับ ซึ่งเอาจริงผมไม่เคยเห็นตัวไซส์ขนาดนี้มาก่อนครับ เออเดี๋ยวก่อนผมดูก่อนมีอีกปะครับ ซึ่งบ้านผมไม่มีนะครับและความคันว่าไอ้เจ้าตัวนี้ครับ ถ้าเกิดมันมีเยอะนี่ฮะมันจะตัวทำลายต้นไม้ที่บ้านผมทั้งหมดเลยฮะ ดีนะครับที่ผมมาเจอครับถือว่าตัวใหญ่มากครับนี่ฮะดูตัว โอ้โหถือว่าใหญ่มากใหญ่มาก ไม่เคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้ สำหรับเพื่อนๆครับใครเคยเจอยังไงก็แนะนำได้นะครับว่าไอ้เจ้าหอยทากอย่างเงี้ยมันสามารถกินได้หรือเปล่าครับ ซึ่งผมมักจะเจอตามอ่าพื้นที่แถวอีสานแล้วก็แถวเหนือแล้วก็แถวที่เป็นภูเขานะครับแต่แถวบ้านผมสระบุรีอ่าบริเวณแถวท่าเรืออยุธยานะครับดอนพุธนะครับไม่มีนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาจจะติดมาจากในส่วนของไอ้เจ้าเนี่ยนะฮะ สับปะรดสีครับที่พี่ชายเอามาให้ครับ ซึ่งตอนแรกอาจจะติดมาเป็นไข่หรือเป็นลูกตัวเล็กๆครับแล้วเขาเกิดการฝังตัวอยู่นานครับและเจริญเติบโตจนตัวใหญ่ครับ แต่ผมว่าโชคดีอย่างคือมันไม่มีลูกเนี่ยครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า มันไม่มีตัวเมียหรือตัวผู้หรือเปล่าครับที่จะทำการขยายพันธุ์ครับมันเลยไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับที่เขาไม่ขยายพันธุ์นะครับ ถ้าเกิดขยายพันธุ์ครับต้นไม้ผมทั้งหมดนะครับที่อยู่ในสวนไม่ว่าจะเป็นบอนสีบอนกระดาษหรือทุกอย่างที่อยู่ในสวนนะฮะไปหมดนะครับจากไอ้ตัวนี้ฮะ ดีนะครับมาเจอก่อนซึ่งตัวใหญ่มากครับขนาดฝ่ามือเลยครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเอาสับปะรดสีไปถวายวัดครับแล้วก็จะอัพคลิปในคลิปหน้าครับแต่สำหรับคลิปนี้ครับผม มานำเสนอให้เห็นนี่ฮะว่าของแปลกที่ผมเจอที่สวนอยากให้เพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นว่ามันสามารถทานได้หรือเปล่าและวิธีทานทานยังไงแล้ววิธีกำจัดกำจัดยังไงครับ